สวัสดีเพื่อนทุกคนค่ะมาเจอกับเพลงอีกแล้วนะคะ วันนี้เพลงก็มีเคล็ดลับดูแลผิวที่ใช้และขาวจริงมาแชร์ให้เพื่อนๆดูกัน บอกทุกอย่างที่ใช้หมดเปลือกในคลิปนี้ สามารถหาซื้อตามได้ง่ายมากๆเลยนะคะ และอีกอย่างนะคะคือราคาถูกแล้วก็งบประหยัด สูตรที่1นะคะเป็นสูตรดูแลผิวให้สม่ำเสมอและลดจุดด่างดำนั่นก็คือการสครับนั่นเองนะคะ เพลงจะใช้สครับของเจ้าตัวนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยใช้ของแบรนด์ไหนก็ได้เลยแล้วแต่เพื่อนๆสะดวกเพลงจะสครับอาทิตย์ละ 2-3 ครั้งนะคะ เพื่อเป็นการผลัดเซลล์ผิวให้ผิวที่คล้ำเสียเนี่ยหลุดออก หลังจากนั้นที่ขาดไม่ได้เลยหลังจากการสครับผิวนั่นก็คือทาโลชั่นบำรุงผิวนั่นเอง เพลงแนะนำเป็นตัวนี้เลย ตัวนี้ก็คือ Nivea C&A ซองสีชมพู เขาเป็นวิตามินโลชั่นนะคะ ที่เรียกได้ว่าเป็นแบรนด์แรกๆเลยที่ทำเป็นวิตามินโลชั่นออกมา สูตรสีชมพูนี้มีส่วนผสมของวิตามิน A 100 เท่าจากเชอร์รี่มิ้นท์สกัดสูตรเย็น อย่างที่รู้กันว่าเจ้าวิตามิน A เนี่ยช่วยในเรื่องลดจุดด่างดำและยังมีวิตามิน C มาช่วยในเรื่อง boost ผิวใส สีผิวสม่ำเสมอ ตัวนี้ดีงามมากเดี๋ยวเพลงจะให้ดูเนื้อเขานะคะ คือแบบกลิ่นหอมมาก นี่เนื้อเขาก็จะเป็นสีขาวแบบนี้นะ พี่จะลองเกลี่ยให้ดูนะคะ คือทุกคนเนื้อเขาเกลี่ยง่ายมากเนี่ย พอเกลี่ยปุ๊บก็คือซึมไวนะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะเลย นี่คือแบบไม่เหนียวติดผิว กลิ่นหอมฟุ้งมากเวอร์ ใช้เป็นประจำสีผิวสม่ำเสมอใน 7 วันเด็ดดวงมากทุกคนแนะนำให้ไปลองเลย สูตรที่ 2 นะคะ เป็นสูตรดูแลผิวให้ชุ่มชื้นและกระจ่างใส นั่นก็คือการดื่มน้ำเปล่านั่นเอง ต้องบอกก่อนว่าเพมเป็นคนที่ดื่มน้ำน้อยมากๆนะคะ เลยทำให้ผิวเนี่ยค่อนข้างที่จะแห้ง พอลองกินน้ำให้มากขึ้นก็ช่วยอยู่นะทุกคนเพมกินวันละ 2-3 ขวด ก็คือจิบไปเลยตลอดทั้งวัน ผิวจะดูชุ่มชื้นขึ้นทำให้ไม่แห้ง และนอกจากนั้นเพลงทาโลชั่นควบคู่ไปด้วย เป็นวิตามินโลชั่นอีกสูตรที่เน้นความกระจ่างใส บวกเติมความชุ่มชื้นให้ผิวด้วย นั่นก็คือ Nivea C&E ตัวนี้นั่นเองนะคะ เป็นสูตรซองสีส้ม ความเด่นที่ต่างจากสีชมพูนะคะ นั่นก็คือตัวนี้จะเน้นวิตามินซีอัดแน่นมาถึง 50 เท่า boost ให้ผิวดูกระจ่างใสขึ้น และยังมีวิตามินอ e เข้มข้นที่ช่วยในเรื่องความชุ่มชื้น เนื้อเขานะคะเหมือนกับตัวแรกเลย คือมีกลิ่นหอม กลิ่นหอม อันนี้จะเป็นกลิ่นหอมส้มอ่อนๆนะคะ คือแบบเนื้อเนี่ยบางเบาซึมง่ายเหมือนกันเลย เกลี่ยง่ายด้วย แอบบอกไว้ก่อนเลยว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยช่วยชีวิตเพลงไว้ได้มาก เพราะว่าผิวเพลงทั้งแห้งแล้วก็ทั้งหมองจริงๆ สูตรนี้คือดีงามมากเพลงเห็นคนรีวิวไว้แบบเยอะมากนะคะเจ้าตัวนี้ใช้แล้วผิวใสดูชุ่มชื้นขึ้น ตัวนี้ก็เห็นผลภายใน 7 วัน ทาทุกวันเป็นประจำเช้าเย็น คือบอกเลยว่าเห็นผลภายใน 7 วัน ซึ่งมันแบบมันจริงไว้แก จริงๆเจ้าตัวนี้เขามีส่วนผสมของ UV filter ทั้ง2ซองเลย ที่ช่วยปกป้องแสงแดดได้ส่วนหนึ่ง แต่ยังไงก็ต้องทากันแดดด้วยนะคะ เพราะว่าแดดประเทศเราคือแรงเกินต้านมากๆสามารถเลือกใช้ตามสภาพผิวของตัวเองได้เลย หรือว่าใช้แบบเพลงนะคะ ใช้คู่กันก็จะเห็นผลชัดเจนมากขึ้น ตัวนี้เพลงยกให้เป็นตัวจริงวิตามินโลชั่นที่ช่วยให้ผิวใสดูมีออร่าไปเลย เอาจริงๆเพลงลองยี่ห้ออื่นมาด้วยแหละ แต่เพลงแบบชอบ 2 ตัวนี้มากกว่า Nivea C&A สีชมพูนะคะ จะช่วยในเรื่องผิวใส ลดจุดด่างดำ สีผิวสม่ำเสมอใน 7 วัน ส่วน Nivea C&E สีส้ม ช่วยในเรื่องผิวกระจ่างใส ฉ่ำเด้งชุ่มชื้นใน 7 วัน ถ้าอยากลองแบบซองก่อนมีขายที่ 7-Eleven ราคา 29 บาทนะคะ ขนาด 30 ml หรือแบบหลอดใหญ่ก็มีนะคะ ขนาด 180 ml ราคา 139 บาท หาซื้อในที่ร้านค้าทั่วไปหรือว่าห้างสรรพสินค้าก็ได้ หรือช็อปออนไลน์ซื้อออนไลน์ใน Shopee หรือว่า Lazada ทั้งหมดนี้ก็คือเคล็ดลับดูแลผิวของเพลงเอง เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย